เดี๋ยวเราสวัสดีกันก่อนสวัสดีค่ะคุณก๊อฟ
ครับ ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็หญิงกับเฮียนะคะ ก็คือนำรถคันนี้นะคะ
ครับ
เป็น Hyundai Grand Starex VIP นะคะ มาส่งให้กับคุณก๊อฟนะคะ
ครับผม
ก็คุณก๊อฟซื้อโดยที่ยังไม่เห็นรถเลย ก็คือดูรีวิวจากใน YouTube นะคะ แล้วก็สั่งจองจัดไฟแนนซ์แล้วพอไฟแนนซ์ผ่านก็ให้นำรถมาส่งที่เชียงใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่กันอยู่
ใช่ครับ
<laughs> ขอพูดถึงความรู้สึกทางร้านหน่อยค่ะว่าเห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างถูกใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ถูกใจครับรถใหม่มากครับ ครับ
<laughs>
ถ้าข้างในข้างนอกตรงตามคลิปครับ
ตรงตามคลิปนะคะถูกใจเนาะเห็นแล้วก็โอเคนะคะ
ครับผม ครับถูกใจครับ
เพราะว่าคุณก๊อฟยังไม่ได้ดูรถเลยนะคะ
ครับ
วันนี้เพิ่ง
ครับ
เห็นรถวันแรกเนาะ
ใช่ครับ
โอเค งั้นก็เดี๋ยวถ้าครั้งหน้ายังไงเนี่ย เราก็ถ้าจะเปลี่ยนรถหรือยังไงก็อย่าลืมนึกถึงร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ